มากันต่อครับผม โหท่อเยอะจริงๆเว้ย โอเคมาต่อครับผม เมื่อกี้มันหลุดนะ เกมดับเลยเมื่อกี้ ผมไม่รู้ว่าทำไมมันดับ คือผมขอบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้กดออกนะครับ มันจะมีบางคนด่าผมว่าผมไปกดเกมออกนะครับแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้กดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้กดจริงๆนะ ก็อย่าถ้าใครดูอยู่นะครับอย่ามาว่าผมเลยนะครับ ผมขอร้องนะฮะ ไม่ได้กดออกจริง โอเค ร้านนั้นตาย เงินไหลนะเนี่ย โอ้ อยากได้ให้มันเยอะๆมากกว่า มีอีกไหม ไม่มีแล้วมั้ง ถ้ามี3และ4นี่มัน ไม่รู้ว่าจะว่ายังไง โอเคเราไปอีสเตอร์บูดีกว่าเนาะ ไป โอ้อันนี้ดีกว่า ปึ๊บ นี่อะไรการอ้อมนี้สุดยอด สต็อกโฮล์ม ไหนมั่ง โอเคมันเหลืออีก นี่ไม่ไปไหนมัน เฮ้ยช่างเถอะ ทิ้งเลยดีกว่า หมดแล้วเหรอ โอเคครับไม่มีครับผมโอเคผมขอโทษนะครับผม โอเคครับไม่มีอะไรครับผม ขออย่าให้เกมหลุดเด็ดขาดเลยนะครับ ขอร้อง ขอร้องว่าได้ไหมพี่ เฮ้ยมันช่วยเหรอไม่มามั้ง CR มีไหมมี โอ้ ปักกิ่ง ออก โอเค เซี่ยงไฮ้ อะไร <laughs> โอเคมันมีค่าซ่อมด้วย แถวนี้บอกเลยว่าใครใหญ่ครับผม ยังไม่ได้ขยายเลยครับผม ขยายแอฟริกาไปแล้วยุโรปไปอีก เอเชีย ยุโรปแล้วก็เอเชียตามมานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ยุโรป ไม่ใช่ยุโรป แอฟริกา คือถ้าเราเล่นนะครับ เราจะอยู่ที่ เตหะราน เกือบไปแล้ว เราจะเริ่มต้นอยู่ที่ยุโรปก่อนนะฮะถ้าใครอยากไป ที่ไหนเนี่ยก็ เนี่ย กดมาที่นี่ นี่ครับ 50,000 คอนต่อ เนี่ย จ่ายได้นะครับ ซึ่ง มันมีแค่6นะครับผมก็ใช้ไปแล้ว6เนาะเปิดแล้ว6มีนอร์ทอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ และนี่ก็โอเชียเนียนะครับ โหงานเยอะนะบอกก่อนว่าไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ โอเค อะไรเนี่ย ต่อเลย ไหนวะ ริยาด ไป โอ้ยอย่าแหลกเดเอ้า แค่นี้ก่อนนะอยู่ เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะครับผมอยู่ กลับมา ผมว่าพอก่อนเนาะ โอเคแค่นี้เลยครับขอบคุณครับ จบครับ